สวัสดีค่ะ อีสานบ้านแม่ออยจ้า มื้อนี้แม่ออยก็เก็บยางมาขายอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 สิงหาคม 2567 จ้า ยางสวนน้อยๆ 700 กว่าต้น ส่วนหลายสิออกเป็นยางรั้งจ้า มื้อนี้ก็ท่าลุ้นอีกแล้วจ้า ว่าเฮาสิได้จักโลมื้อนี้ ตอนนี้ก็ให้เพิ่นนั่นเทออกจากกระสอบก่อนนะจ้า แล้วให้เพิ่นชั่งซะก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปมาเบิ่งกันจ้า ระหว่างที่เฮารอชั่งจ้ะ ก็มีรถพ่วงเข้ามาเรื่อยๆ จ้ะ พ่วงซาเล้ง
เดี๋ยว เดี๋ยว ตะกี้มันคือขึ้นเลข 1 วะ
ว่า กดสโลว์
เอากดแน่ กดแดงๆ แน่น่ะ บางทีมันค้าง
ไปละ 31 บาทนี่เนี่ย
เอาลบ 6 เดี๋ยว
144 ลบ 6 เหลือ 138 แม่นบ่ตานัด
จักบาทครับมัน
31 บวกจ้ะ
138
ราคายางสดวันนี้ 31 บวกเด้อจ้า
เบิดละแม่นบ่
ได้ทั้งหมด 286 กิโล คูณ 31.5 จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบ้านแม่ออยแหน่เด้อจ้า ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
มันแหบแหน่แดงไป มัน